พ่อบ้านได้มาลูกใหญ่ใหญ่นี่ กะล่อนนะคะ ดูลูกนี้ มะม่วงกะล่อนคือมะม่วงลูกเล็กๆเนื้อหอมหวาน พ่อบ้านได้มาลูกใหญ่ใหญ่นี่ กะล่อนนะคะ ดูลูกนี้ มะม่วงกะล่อนคือมะม่วงลูกเล็กๆเนื้อหอมหวาน เดี๋ยวก่อน อาบน้ำแต่งตัวหมอนัด4 โมงค่ะ แบ่งครึ่งแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เปลือกไม่ต้องทิ้งเพราะว่ามะม่วงกะล่อนเราไม่ได้ก่อน อาบน้ำแต่งตัวหมอนัด4 โมงค่ะ ดอกไม้สีทองที่เขาปลูกเพื่อ จำหน่ายเม็ดจำหน่ายผลส่งออกทั่วโลกเนาะ เขาก็จะเอาเม็ดต้นมะม่วงกะล่อนนี่แหละต้นนี่จะออกไปข้างนอก จะออกไป ตามหมอนัดเนาะจะไปหาหมอ ข้าว ไม่รู้จะกินอะไรดี กินมะม่วงกะล่อนกับข้าวเจ้า กินมะม่วงกะล่อนกับข้าวเจ้า เพื่อนๆหอมหวานหอมมากเนี่ยหอมแบบหอมกลิ่นจะไม่เหมือนต้นมะม่วงอื่นเนาะจะหอมมากถ้ามะม่วงอื่นจะ เป็นแบบมีกลิ่นหอมหวานหอมมาก เนี่ยหอมแบบหอมกลิ่นจะไม่เหมือนต้นมะม่วงอื่นเนาะจะหอมมากถ้ามะม่วงอื่นจะเป็นแบบมีกลิ่น อร่อยค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวมาทัพพีหนึ่งหมดเลยไปก่อน อาบน้ำแต่งตัวหมอนัด4 โมงค่ะ ได้ละ หมดละ3 ลูก อร่อยค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวมาทัพพีหนึ่งหมดเลย ทำข้าวเหนียวฝาดๆขมๆนิดนึง ตักออกแบบนี้ก็ได้ ไม่เอาทิ้งค่ะเสียดาย ดอกไม้สีทองที่เขาปลูกเพื่อ จำหน่ายเม็ดจำหน่ายผลส่งออกทั่วโลกเนาะ เขาก็จะเอาเม็ดต้นมะม่วงกะล่อนนี่แหละต้น มาค่ะเพื่อนๆกินข้าวกับมะม่วงกะล่อนเอามะม่วงกะล่อน มะม่วงกะล่อนคุณโพสมองจะกินทั้งเปลือกเลย เมื่อวานนี้นะ คนที่ไม่ชอบกินเปลือกก็ ไปช้อนตักแบบนี้ก็ได้นะคะ ตักกินเฉพาะเนื้อ ก็ได้ กินไปทั้ง3 ลูกอันนี้ ข้าวหมดทัพพีหนึ่งมะม่วงกะล่อน3 ลูก ได้ละ หมดละ3 ลูก กินไปทั้ง3 ลูกอันนี้ ข้าวหมดทัพพีหนึ่งมะม่วงกะล่อน3 ลูก คนที่ไม่ชอบกินเปลือกก็ ไปช้อนตักแบบนี้ก็ได้นะคะ ตักกินเฉพาะเนื้อ ก็ได้ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวมาทัพพีหนึ่งหมดเลยสีทองมา ไม่ตก เปิดเพื่อความสดชื่น กับบ้านของเรามันดูร้อนอบอ้าวเหลือเกิน ไม่ตก เปิดเพื่อความสดชื่น กับบ้านของเรามันดูร้อนอบอ้าวเหลือเกิน ข้าว ไม่รู้จะกินอะไรดี กินมะม่วงกะล่อนกับข้าวเจ้า กินมะม่วงกะล่อนกับข้าวเจ้า เพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆกินข้าวกับมะม่วงกะล่อนมะม่วงกะล่อน มะม่วงกะล่อนคุณโพสมองจะกินทั้งเปลือกเลย เมื่อวานนี้นะ เลยต้องกินข้าวก่อน พอให้อยู่ท้องเรากินเพื่ออยู่ นะเรากินเพื่ออยู่ให้อยู่ท้องไม่ให้หิว เสียงดังเป็นเสียงฝาดๆคมๆนิดนึง ตักออกแบบนี้ก็ได้ ไม่เอาทิ้งค่ะเสียดาย แบ่งครึ่งแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เปลือกไม่ต้องทิ้งเพราะว่ามะม่วงกะล่อนเราไม่ได้ข้าว ไม่รู้จะกินอะไรดี กินมะม่วงกะล่อนกับข้าวเจ้า กินมะม่วงกะล่อนกับข้าวเจ้า เพื่อนๆข้าว ไม่รู้จะกินอะไรดี กินมะม่วงกะล่อนกับข้าวเจ้า กินมะม่วงกะล่อนกับข้าวเจ้า เพื่อนๆ เม็ดเขาเราก็จะไม่เอาทิ้ง เพราะว่าเราจะเอา ไปเพาะเป็นต้นพันธุ์ คนที่ปลูกมะม่วงนะข้าว ไม่รู้จะกินอะไรดี กินมะม่วงกะล่อนกับข้าวเจ้า กินมะม่วงกะล่อนกับข้าวเจ้า เพื่อนๆได้แหละ หมดละ สามลูกพอบ้านได้มาลูกใหญ่ใหญ่เนี่ย กระล่อนนะคะ ดูลูกนี้ มะม่วงกระล่อนคือมะม่วงลูกเล็กๆเนื้อหอมหวาน ข้าวทัพพีหนึ่งกินอยู่ท้องอยู่ได้กลางวันก็หากินก๋วยเตี๋ยวเอา ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมเนาะ หากินมะม่วงด้วยกันมะม่วงกระล่อน เลยต้องกินข้าวก่อน พอให้อยู่ท้องเรากินเพื่ออยู่ เรากินเพื่ออยู่ให้อยู่ท้องไม่ให้หิว แต่บางคนสมหวังอะกินเปลือกด้วยชอบนะคะ เปลือกมันก็อาจจะ ดอกไม้สีทองที่เขาปลูกเพื่อ จำหน่ายเม็ดจำหน่ายผลส่งออกทั่วโลกเนาะ เขาก็จะเอาเม็ดต้นมะม่วงกระร่อนนี่แหละต้น อร่อยค่ะเพื่อนๆ แต่ข้าวมาทับทีนึงหมดเลย จะกินแบบนี้ก็ได้นะ <laughs> แต่บางคนสมหวังอะกินเปลือกด้วยชอบนะคะ เปลือกมันก็อาจจะ ข้าวทัพพีหนึ่งกินอยู่ท้องอยู่ได้กลางวันก็หากินก๋วยเตี๋ยวเอา ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมเนาะ หากินมะม่วงด้วยกันมะม่วงกะล่อน มาค่ะเพื่อนๆกินข้าวกับมะม่วงกะล่อนเอามะม่วงกะล่อน มะม่วงกะล่อนคุณครูสมหวังจะกินทั้งเปลือกเลย เมื่อวานนี้เหนียวมูนกินด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆมะม่วงกะล่อน เหนียวมูนแบ่งครึ่งแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เปลือกไม่ต้องทิ้งเพราะว่ามะม่วงกะล่อนเราไม่ได้ เม็ดเขาเราก็จะไม่เอาทิ้ง เพราะว่าเราจะเอา ไปเพาะเป็นต้นพันธุ์ คนที่ปลูกมะม่วงนะ ข้าวทัพพีหนึ่งกินอยู่ท้องอยู่ได้กลางวันก็หากินก๋วยเตี๋ยวเอา ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมเนาะ หากินมะม่วงด้วยกันมะม่วงกะล่อน เม็ดเขาเราก็จะไม่เอาทิ้ง เพราะว่าเราจะเอา ไปเพาะเป็นต้นพันธุ์ คนที่ปลูกมะม่วงนะ แบ่งครึ่งแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เปลือกไม่ต้องทิ้งเพราะว่ามะม่วงกะล่อนเราไม่ได้ ข้าวทัพพีหนึ่งกินอยู่ท้องอยู่ได้กลางวันก็หากินก๋วยเตี๋ยวเอา ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมเนาะ หากินมะม่วงด้วยกันมะม่วงกะล่อน คนที่ไม่ชอบกินเปลือกก็ เอาช้อนตักแบบนี้ก็ได้นะคะ ตักกินเฉพาะเนื้อ ก็ได้ แต่บางคนสมหวังอะกินเปลือกด้วยชอบนะคะ เปลือกมันก็อาจจะ ข้าวทัพพีหนึ่งกินอยู่ท้องอยู่ได้กลางวันก็หากินก๋วยเตี๋ยวเอา ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมเนาะ หากินมะม่วงด้วยกันมะม่วงกะล่อน จะกินแบบนี้ก็ได้นะ <laughs> กลิ่นก็เป็นกลิ่น อันนี้เป็นกลิ่นพิเศษของเขาเลย นะเราก็จะถ้ากินก็คือเอายางของเขาออกก็คือปาดหัวออกนะคะ แล้วก็